ปิ้งที่นี่นะครับปกติแล้วคุณเนสเนี่ยไปช้อปปิ้งที่เดอะมอลล์สาขาไหนบ่อยเป็นพิเศษครับ
ครับ นี่เลยครับใกล้บ้านที่สุดสยามพารากอนครับ
นั่นไง
ไป
ใกล้
นั่น
โซนนั้นเลย
บ้านที่สุดเลย
ดูหน้าตาก็รู้แล้ว
ครับ
อืม
นะคะต้องสยามพารากอน
และของเยอะ
ถูก
ครับ
มากๆมากๆเลยครับ
ต้อง แล้วส่วนมากที่คุณเนเข้าไปที่สยามพารากอนแผนกที่แบบว่าเดินเข้าไปปุ๊บจะต้องตรงปรี่เข้าไปเลยเนี่ยคือแผนกอะไร
ชอบเป็นพิเศษเลย
อ๋อนี่เลยครับนาฬิกาเพราะว่าส่วนตัวแล้วเป็นคนที่สะสมนาฬิกาด้วยชอบชอบนาฬิกามากๆครับผม
อ๋อมีเหลือสักเรือนสองเรือนไหมคะ
วันนี้เขามาปุ๊บเขาเขาไม่ใส่มาเลยเพราะเขาเตรียมไง
ใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ถูก
เพราะรู้ว่า
ยังไม่ใส่
ต้อง
เราจะตก
มา
รู้ว่าเราจะตก อะไรแบบนี้
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะโดนพี่แย่งไป
นั่นไง ดีนะคะเรียกพี่
พวกของชิ้นรักมาก
ไม่เรียกป้าก็โอเคแล้ว
ไม่เรียกป้าดิฉันก็ดีใจ
นะฮะ ท่าน
ครับ
ทำไมคะ
นะครับ ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่าพี่คนนี้นะฮะเขาแต่งตัวเหมือนใครครับที่กำลังดังอยู่ตอนนี้เลย
ครับ อ่า
ตอบถูก
ตอบตอบถูกแล้วจะให้อะไรครับ
ตอบถูกเรามีของรางวัลให้ตั๋วรถเมล์ ไม่ใช่
ไปกลับไหมหรือรายวัน
ไปกลับไปกลับให้ไปกลับหนึ่งเที่ยว
อ่า เขาเรียกว่าเชิดชูในเรื่องของตระกูลตาตีอย่างความภาคภูมิใจ
อันนี้บินบินไปเกาหลีมาแล้วนะ
แต่ดังมากเลยนะครับ
ครับนี่ทำแล้วนะฮะ
บินไปเกาหลีมาเรียบร้อย
ทำแล้วทำแล้ว
ใช่
แล้วนะครับโอ้โหหล่อมาก
อืมอ่ะโอเคคราวนี้พูดถึงดีกว่าในเรื่องของเอ่อคุณเนสที่เป็นผู้ชายแบบนี้เนี่ย
ครับ
ค่ะ
เทคนิคในเรื่องของการไปซื้อของแล้วกัน มีเทคนิคยังไงบ้างเวลาเราจะไปเลือกนั่นเลือกนี่เลือกโน่น
ใช่ค่ะ
เทคนิคในการเลือกซื้อของนะครับ
ถูกต้อง
ครับ
โอ้โห ท่านผู้ชม ถ้าเห็นคำว่าเซลล์ขึ้นมา
เป็นไงคะ
อ่า
ทุกคนต้องรีบเดินเข้าไปแน่นอน
ครับ
ดิฉันคิดว่าจะเป็นจะเป็นแค่ผู้หญิงอย่างเดียวเท่านั้นผู้ชายก็เป็นเหมือนกัน
เหมือนผม ผู้ชายก็เป็นเหมือนกันครับ
นั่นไง
โอ้โหลดซะขนาดนี้ใครจะไม่กล้าเข้าล่ะครับใช่ไหมฮะ
ครับ อืมคืออันดับแรกเลยคุณเนสไปไหนเนี่ยเราจะเห็นในเรื่องของการเซลล์หรือว่าการลดราคา
ถูกต้อง
ครับ
จะเตะตาแล้วก็เดินไปหาก่อน
ถูกต้อง
ครับยุคนี้และยุคประหยัดด้วยเป็น
อืม ครับ
นั่นไง
ยุคประหยัดด้วย
น่าสนใจมากๆเดี๋ยวนี้จะบอกว่าผู้หญิงหนีไปช้อปปิ้งเนี่ยพูดผิดนะ
ครับ ใช่ผู้ชายก็ทำได้ครับ
ผู้ชายนี่แหละ
ครับ
ตัวดีเลยตอนนี้
ผู้ชายก็ตัวดีเหมือนกัน
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราไปช็อปเราควรที่จะไปกับอีกคนหนึ่งครับ
ค่ะ ทำไมคะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจะเป็นแพ็กเกจที่ดีที่สุด
ครับ ใช่เลยครับผมซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนี่แหละ
นี่พูด ถูกต้อง
แล้วคุณก็ซื้อ
แล้วคุณรับของแถม
ฟรี ถูกต้องคุณเนสคงใช้ได้กับเทคนิคนี้นะฮะแต่ว่าคนนี้
เนาะ
ครับ
เนี่ยพูดถึงในเรื่องของธีมงานของเราดีกว่าในครั้งนี้
ครับผม
ค่ะ
เนี่ยนะฮะเราจะเป็นในเรื่องของ Break the Record เนี่ยนะครับผมซึ่งจะเป็นการพูดถึงในเรื่องของการทำลายสถิติต่างๆอ่ะ
ใช่ อย่างของคุณเนสเนี่ยเคยทำลายสถิติอะไรบ้างอย่าบอกเพราะว่าเราสืบค้นประวัติมาแล้ว
ครับว่าไง
อ่า
อ่า
ครับ
อ่า
ตั้งแต่เรียนอนุบาล
ครับ
นะคะนานไปเหรอนานไปใช่ไหม
โอ้ ตั้งแต่อนุบาลเลยครับกี่ปี
ครับ
โอเค
แล้วเนี่ย
เพิ่งจะอายุสิบหกใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคได้
ครับผม
เคยทำลายสถิติอะไรบ้างในชีวิตที่เราคิดว่าอุ๊ยนี่แหละประสบความสำเร็จของเราเลย
ทำลายสถิติเลยครับ
ใช่ จะบอกว่ายืนหลอกกว่าพิธีกรข้างๆไม่ได้นะ
เดี๋ยวลบทับเลย
ทำลายสถิติแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ผมชอบการช้อปปิ้งมาก
อืม
อืม
อยากใจยังไง
ก็ต้องทำลายสถิติ
ครับ
ค่ะ
ทำลายสถิติเรื่องช้อปปิ้งแบบ ยิ่งเมื่ออย่างเมื่อวานใช่ไหมฮะเราซื้อไปห้าชิ้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
วันนี้เราสักสิบชิ้นเลยสองเท่าไปเลย
ค่ะ แม่ แม่เจ้า
ยิ่งเซลล์อยู่
ก็ได้อยู่
ยิ่งเซลล์อยู่แล้วซัดเลยสอง
ค่ะ
ไม่แต่ว่าอันนี้เนี่ยที่คุณเอสพูดถึงเนี่ยคือผมว่ามีหลายๆท่านแหละ
สอง สองเท่า ครับ
เป็นเหมือนกัน
ที่บางทีที่วันนี้ฉันมาฉันแค่นี้พอแล้วกลับไป
ค่ะ
ใช่
บ้านครับมันเข้าฝัน
เข้าฝัน
มันเข้าฝัน
มันเข้าฝันฮะ
ว่า
พรุ่งนี้ฉันต้องมาเก็บเกี่ยวให้ได้
ยิ่ง
ประมาณนั้น
คือแบบ
ยิ่งวันสุดท้ายยิ่งเนาะ
ครับคือเมื่อวานเราเห็นชิ้นนั้นแต่เรา
ลด
อืม
ไม่ได้ซื้อใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
เรากลับมาซื้ออีกวันหนึ่ง
ค่ะ
อื
อื
ม
ม
ซื้อเยอะเลย
และ
ก็เหมือนกับว่าในเรื่องของการช้อปปิ้งเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ที่เหมือนกับเพิ่มและเพิ่มมากขึ้นเลยประมาณนั้น
และอันนี้เป็นคำถามฝากมาส่ง
เพิ่มเพิ่มมากขึ้น
เอส เอ็ม เอส มาเมื่อสักครู่
โอ้โห เอส เอ็ม เอส มาเลยนะ
เอส เอ็ม เอสมาเลยนะคะ
ครับ
ครับ
Instagram ก็ไม่ทันด้วย คุณเนสชอบไปช้อปปิ้งกับใคร
อ่า
อ๋อ
จะบอกว่าดิฉันไม่ได้นะดิฉันไม่ค่อยว่างดิฉันไม่
ทำไมล่ะฮะ
ไม่เปิดตัว
ค่อยว่างไม่เปิดตัว
ไม่ค่อยคิวไม่ค่อยว่างนะครับ
ไม่ว่าง
ส่วนใหญ่ช้อปปิ้งแล้วก็
ค่ะ
อ่าอาจจะเดินกับเพื่อนน้องๆเดอะสตาร์ด้วยกันด้วยครับไม่งั้นก็ถ้าเราอย่างถ้าเรากลับบ้านเนี่ยเราก็ไปช้อปปิ้งกับเพื่อนที่บ้านอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ อืม
ครับ
ครับผม
กับแกงส้มเคยไปไหมคะยังใช่ไหม
แกงส้มเหรอครับยังครับ
แกงป่าว่างอยู่
โอ้
ไปได้ไป
โชคโชคดีที่ไม่ให้เปรอะ
เราก็ไม่ทัน
ที่ไม่ให้เปรอะไปเอาล่ะนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆนั่นเอง
ครับ
ค่ะ
ผู้ชมถูกใจมากกับแกง
ทำไมคะ
ครับ
ป่านะฮะ
แกงป่า
เอาโอเคนะฮะนี่เป็นเรื่องราวคร่าวๆแล้วกันนะครับผม
ครับ
ต้อง
สำหรับคุณเอ็กซ์เองในเรื่องของเทคนิคต่างๆในเรื่องของการซื้อสินค้านะฮะ
ค่ะ
ครับผม
ซื้อของแต่ว่าคราวนี้ก่อนที่จะไปถึงช่วงในการจับของรางวัลต่างๆเนี่ยให้คุณเอสเนี่ยฝากผลงานก่อนดีกว่า
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับผมก็ช่วงนี้นะฮะก็ อาอาจจะไม่ค่อยเห็นหน้ากันแต่ว่าก็ยังเห็นใน
สื่อ
ละครซิทคอม
ครับ
บ้านนี้มีรักอยู่
อ่า
ครับผม ก็เราก็เป็นรับเชิญ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็มีสื่อบ้าง
ที่เป็น ยามรปภที่อยู่ด้านหน้าใช่ไหม หน้าหน้าได้
<laughs> ยังไงครับ
เออเออไปก่อนเออไปก่อน
อ่าฝากผลงานได้เลย
ครับผม เขาก็มีซิทคอมละครบ้านนี้มีรักครับก็ออก
ค่ะ
อืม
อากาศทุกวันอาทิตย์หกโมงเย็นครับผม
ค่ะ
ก็ยังสามารถที่จะติดตามได้อยู่เรื่อย
ครับเรื่อยๆครับผม
ถูกต้อง
ๆนะฮะแล้วคราวนี้แฟนคลับมีช่องทางในการตามติดกระแสตรงไหนอะไรไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็ตามติดเลยที่โซเชียลเน็ตเวิร์ก
ครับ
ค่ะ
อ่าอินสตาแกรมครับ Let the Star เลยครับผม
ค่ะ
อื ม
Nest the Star เลยเดี๋ยวรีบไปสมัครเลยนะ
ครับ
ครับ
ดิฉันจะไปซื้อของ
<laughs> อ่ายังไม่มีเลยครับต้องสมัครก่อนแล้วครับ
เอามีแล้วมีแล้วแต่จะไปเพื่อน
อ๋อมีแล้วไป follow นะฮะ
พี่พี่อยากจะ
อ่า
ครับผม
บอกว่าบ้านโน้นนะบางทีก็นกพิราบ
อะไรฮะ
บางทีก็นกพิราบบางทีก็ส่งจดหมายเอาแป้งใส่ซองส่งรูปให้บ้านโน้นเขาเป็นอยู่บ้านนู้นเลย
อ๋อ โอ้โหนี่ยุคไหนแล้วเนี่ย
ส่งจดหมาย
นะ
โอ้โหนี่บ่งบอกอายุเลยนะครับ
แหมคุณเป็นคนส่งให้ดิฉันดิฉันจำได้
เอาล่ะโอเคนะฮะนี่เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะครับส่วน
ครับผม
ค่ะ
ใครที่ชื่นชอบนะฮะกับศิลปินท่านนี้สามารถที่จะตามติดผลงานต่างๆของเขาได้อยู่เรื่อยๆนั่นเองแต่เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยครับคุณชมพู่ฮะคุณเนสฮะเรามาเริ่มทำการนับถอยหลังดีกว่าสำหรับนะฮะการปิดรับชิ้นส่วนในรอบเวลา
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนับถอยหลังสำหรับนับสิบค่ะ
ครับ
เอาล่ะนะครับผมท่านใดที่อยากจะร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะฮะวันนี้เราจะมีอีกหนึ่งศิลปินรับเชิญนะครับผมที่จะมาร่วมมอบนะฮะกับการมอบเอ่อคูปองส่วนลดให้นั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ นับเก้าค่ะ
ครับผมนะฮะเชิญเลยนะครับตอนนี้เราอยู่บริเวณชั้นสามฝั่ง department นะครับท่านใดที่ทำการซื้อสินค้าครบทุกๆ
นับแปดค่ะ
สองพัน บาทครับขึ้นมาแลกรับได้เลยฮะ
จะบอกว่าเสียงเราได้ยินถึงรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ บี ที เอส
โอ้โห
จะเอาจะเอาสายไหน
ซ้าย
สายใหม่ที่เราจะเกิดขึ้นแล้วนะฮะปกติจะต้องไปลงที่วงเวียนใหญ่ใช่ไหมฮะ
สายไหนคะ ค่ะตอนนี้ไปลงที่
อ่ะต่อไปบันไดเลื่อนลงแล้ว
ลา
ลงแล้วเหรอครับ
ลงแล้วครับ
ลงแล้ว
แต่ยังไม่แปะป้ายสถานีไหนนะฮะ
ว่า
ครับ
จะลงมาถึงเดอะมอลล์เลย
อ่ะเดี๋ยวดูกัน
เดี๋ยวดูกันนะคะนับเจ็ดค่ะ
นะครับ ดึงดึงดึง
ทำทำซาวเองใช่ไหม
เอาโอเคเรียนเชิญเลยนะครับใครที่อยากจะร่วมลุ้นนะฮะในรอบนี้นะครับเราจะมีศิลปินนะฮะคุณเนสนะครับมาร่วมกิจกรรมพิเศษกับเราด้วยนะฮะเรียนเชิญได้เลย
ค่ะ นับหกค่ะ
เขียนชื่อนามสกุลนะฮะเบอร์โทรศัพท์ด้วยตัวบรรจงนะครับถูกต้องแล้วก็ชัดเจนด้วย
ค่ะ นับห้าค่ะถ้าสมมติว่าลูกค้าท่านใดที่ได้คูปองแปด